สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมซันนี่นะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลรอบวันที่ผ่านมาเหมือนเช่นเคยนะ ไปดูเรื่องราวของยูโรก่อนแล้วกันนะครับ ยูโรก็ตอนนี้ได้4ทีมท้ายแล้วใช่ไหมมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวเต็งนะครับ พอเหลือ4ทีมครับ ตอนนี้ สเปนครับถูกดันขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งนะครับแซงหน้าอังกฤษหลายคนบอกว่านี่คือเต็งหนึ่งที่ สมศักดิ์ศรีนะครับ ก็ บรรดาร้านรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษนะครับ ดันให้สเปนขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งนะครับ ส่วนอังกฤษ หล่นมาเป็นเต็ง2นะครับ ก็อัตราการจ่ายอยู่ห่างกันไม่เยอะนะ เพราะว่า4ทีมก็มาตรฐานใกล้เคียง เต็ง3คือฝรั่งเศสครับ ส่วนเต็ง4คือฮอลแลนด์นะครับ นี่คือ อัตราเต็งแชมป์ล่าสุดนะ ถูกกฎหมายนะของอังกฤษนะครับ อ่ะทีนี้มา ต่อที่ข่าวย้ายทีมบ้างเมื่อวานมี big deal นะครับบาเยิร์นมิวนิกเปิดตัวไมเคิลโอลิเซ่นะครับปีกชาวฝรั่งเศสนะครับ ก็ย้ายมาจากคริสตัลพาเลสนะครับ ค่าตัวนั้นพาเลสได้40 ล้านนะครับ40 ล้านยูโรบวกโบนัสอีก 5 ล้าน นะครับ ก็ จริงๆค่าตัวเนี่ยไม่ได้มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการนะ แต่อันนี้เป็นที่สื่อเขาเล่นกันนะครับ40บวก5แล้วก็เซ็นสัญญากัน 5 ปีครับที่ Allianz Arena นะครับ เปิดตัวเรียบร้อยสำหรับ ไมเคิลโอลิเซ่ครับย้ายจากพาเลสมาอยู่กับบาเยิร์นแล้วนะครับ ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีข่าวดีนะครับ เมื่อวานเนี่ย สามารถเขาเรียกว่าบรรลุ ข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับ โยชัวเซียกเซ่นะครับกองหน้าทีมชาติฮอลแลนด์ได้ ตอนนี้เหลือแค่แมนยูตกลงกับโบโลญญาให้ได้ในเรื่องของค่าตัว ว่าจะจ่ายเท่าไหร่นะครับ ทำให้แมนยูเนี่ยตอนนี้จ่อจะได้2แข้งทีมชาติฮอลแลนด์เข้าทีมนะทั้งเซียกเซ่และอีกคนคือมาไตเดอริกนะครับ ก็มีรายงานว่าบาเยิร์นนั้นไฟเขียวจะให้ย้ายด้วยนะครับ มาปิดท้ายที่เตียโก้ อัลกันตาร่านะครับกองกลาง ชาวสเปนิชประกาศแขวนสตั๊ดนะครับในวัย 33 ปีครับก็หลังจากที่เพิ่งแยกทางกับลิเวอร์พูลไปนะครับหลังๆเจ็บบ่อยครับก็ เจ้าตัวเลิกเล่นเลยนะครับตัดใจเลิกเล่นเลยเท่ากับว่าเกมที่ลงมาเจออาร์เซนอลเมื่อเดือนกุมภาพันธ์เป็นเกมสุดท้ายในชีวิตของเขา นะครับสำหรับเตียโกอัลกันตาร่านะครับที่ผ่านมาเคยคว้าแชมป์มากมายสมัยอยู่กับ ทั้งบาร์ซ่าบาเยิร์นนะครับก่อนจะย้ายมาลิเวอร์พูลนะครับนี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันวันนี้ครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันได้ใหม่สวัสดีครับ